สำหรับการเฮ็ดงานมื้อนี้ครับ เหล็กมา เอาไม้ไปลง เหล็กมาจากขอนแก่นครับ ครับ นี่เหล็กเฮา ต้องการรุ่นใดแบบใดครับ ทักมาได้เลยครับ หรือเบอร์โทร นี่เหล็กแบบหนาครับ แบบหนา เนี่ยก็เฮาก็ตักหินกับทรายส่งลูกค้าครับ ผู้ขึ้นไม้ก็ขึ้นไม้ไปครับ มื้อนี้หลายรายการครับ มื้อนี้ ทั้งสิไปเบิ่งหน้างานรับเหมาก่อสร้าง นี่ครับ วิธีการขึ้นไม้ของเฮา เลี้ยงผู้เดียวครับ พวงหนึ่ง พี่ถอยมาพี่ เบิ่งไว้แล้วก็ส่งเป็นจืดๆ เอากล้ามาดำไว้ กล้ามาดำนี่ แต่ว่าก็สิเทอยู่ครับ ลาน หารถโม่เจ้าของก่อน <laughs> หารถมาก่อน ช่วงนี้ก็จืดเนี่ย ถอยมา ถอยมา มา มา บ่หลายดอก นี่ก็ว่าแต่มาก็เหล็กมาปึ๊บ ขึ้นไม้ออกไปต่อ มื้อนี้ก็ได้ ผู้คีบก็เทิงคีบเทิงขับ สบายครับ ขึ้นไม้ แดดก็บ่มี แต่เช้ามานี่ก็ได้หลายรายการอยู่ครับ แต่เช้ามานี่ <coughs> ปูนเสือไว้ต้น นี่ครับ มักแบบใดครับ เลือกเอาเลย หนาบาง เอามาจากโรงงานโดยตรงครับ แกะมาเองเลย